อยากให้ยกตัวอย่างละกัน มีหุ้นจีนไหนที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับใครหลายคนที่เป็น New Gen แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยบางทีมันอาจจะใกล้ตัวไกลตัวไม่รู้จักแต่ว่ามีการเติบโตที่ดีทีเดียวเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับอย่างยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างหุ้นจีนที่จดใน ฮ่องกงแล้วกันนะครับจริงๆผมว่าหลายคนที่วัยรุ่นรู้จักดีก็ Pop Mart
อ่า
Pop Mart คุณเฟิร์นน่าจะกล่องสุ่มใช่ไหมครับ Pop Mart เนี่ยเป็นหุ้นที่โอ้โหขึ้นดีมากในช่วง2ปีที่ผ่านมานะขึ้นมาค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นหุ้น
<laughs> ค่ะ อือหือ
ตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งที่
อืม
อยู่ในจดในฮ่องกงนะครับแล้วก็จริงตอนผมไปจีนก็ได้มีโอกาสไปที่ห้างนี้มาด้วยเหมือนกันนะก็คนแน่นมากนะครับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งอย่างเช่น
ค่ะ
trip.com นะก็เป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวนะครับตัวนี้ก็อาจจะ
อ่า
มีความเป็นคู่แข่งกับตัวของ Airbnb เหมือนกันแต่ว่าจุดต่างเล็กๆจุดหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องของที่ Airbnb เขาอาจจะเน้นเรื่องแบบเป็น homey อ่ะคือแบบเอาคนที่เป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนกับเป็นเจ้าของแต่ที่แล้วก็อันนั้นก็คือเข้าไปพักใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบโรงแรมเลยนะครับก็เป็นบริษัทจีนเหมือนกันที่แบบความก็ขึ้นดีนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับบริษัทอย่าง
อืม ค่ะ อือหือ อ่าฮะ
Xiaomi
ค่ะ
นะครับก็ขึ้นดีในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นผมว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
อือหือ
นะครับก็เป็นบริษัทที่ผมว่า ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหุ้นที่ผมว่า หุ้นจีนที่จดในฮ่องกงเนี่ยที่ขึ้นได้ค่อนข้างดีแล้วก็ดูแล้วก็อาจจะมีโมเมนตัมที่ดีก็ได้
อือหือ ค่ะทีนี้ถ้าเราอยากเลือกสำหรับปีนี้อ่ะเพิ่งเริ่มเลยนะคะที่จะลงทุนเมื่อสักครู่คุยกันไปแล้วว่าลงทุนเริ่มต้นใช้กองทุนรวมได้แต่ถ้าสายซิ่งเนาะหรือว่าอยากจะแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยเลือกเป็นตัวตัวมาเลยนะคะอยากให้คุณเอิร์ธเลือกมาให้หน่อยว่าหุ้นตัวไหนที่เป็นหุ้นจีนเหมาะกับ
อืม อืม
New Gen แล้วก็มีความโดดเด่นในมิติที่ต่างกันไปยังไงบ้าง
ได้ครับผมว่าเอาไปเป็นหุ้นไว้สำหรับเอาไว้ไปศึกษาต่อแล้วกันเนอะว่าดูแล้วมีแนวโน้มธุรกิจที่ดีอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นอย่างบริษัทอย่าง
โอเคค่ะ
Xiaomi เมื่อกี้พูดไปละนะครับวันนี้เขาเกาะเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะครับแล้วก็มาทำเรื่องของตัว
อ่าฮะ
EV นะครับมีเรื่อง Internet of Things เรื่องของ
อืม
AI อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผมว่า valuation PE ประมาณสัก 20-30 เท่าก็คือไม่ได้ถึงกับถูก
อืม
นะครับแต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็ลองไปศึกษาตัวนี้แล้วก็อย่างอีกตัวหนึ่งก็อย่างตัว
ค่ะ
BYD
อ่า
BYD อันนี้แน่นอนเทรนด์รถไฟฟ้า EV ของจีน
รถ EV อือฮึ
นะครับก็เป็นบริษัทที่ผมว่าตัวนี้ valuation ถูกด้วยถ้าเทียบกับ Tesla
อื ม
นะครับแล้วก็ผมว่าเทรนด์เขามาค่อนข้างแรงเลยเขาเจาะตลาด target ได้ค่อนข้างผมไปจีนนี่เจอแต่โอ้รถ EV
อืม
ตึมแล้วเขาจะมีบอกว่าถ้าเป็นรถ EV เนี่ยจะใช้ป้ายรถสีหนึ่งนะถ้าเป็นรถสันดาปเนี่ยก็จะเป็นป้ายรถอีกสีหนึ่งนะเป็นเหมือนแบบผมรู้สึกว่าเหมือนมันกดดันนิดๆเหมือนกันนะว่าถ้าเป็นคุณเป็นป้ายเนี้ยถ้าคุณเป็นป้ายสีเก่าคือรัฐบาลเขาก็สนับสนุนตรงนั้นค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแล้วคือจริงๆบริษัท
ค่ะ อ่า <laughs> รักโลกไหมเออ ค่ะ
EV สัญชาติจีนมีเยอะมากแต่
อือฮึ
BYD นี่เขาแบบโดดเด่นขึ้นมาเลย
อืม
นะครับก็เป็นอีกบริษัทนี้ผมว่า ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจนะครับเรื่องของ
ค่ะ
EV ก็รักโลกแบบที่คุณเฟิร์นว่าครับ
อ่าฮะ นะคะเพราะฉะนั้นมี Xiaomi กับ BYD
ใช่ครับลองดู
นะคะเป็น 2บริษัทที่เลือกไปให้ศึกษาต่อนะคะทิ้งท้ายละกันว่าถ้าลงทุนในหุ้นจีนข้อควรระวังมีอะไรบ้างเพราะว่าเฟิร์นเชื่อว่าจริงๆอย่างตัวเราเองเนาะพอลงทุนหุ้นจีนไประยะหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าโหบางทีหลายคนอาจจะเข็ดเหมือนกันเจ็บเหมือนกันแต่ก่อนที่จะก้าวขาไปครั้งนี้นะคะอาวุธอะไรที่เขาควรติดเอาไว้ก่อนจะเข้าตลาดจีนสำหรับรอบการขยับขึ้นรอบใหม่ดีคะ
ใช่ครับ อืม ครับครับ ครับ อืมอืม อืม ผมคิดว่าแน่นอนคือเรื่อง เรื่องประเด็น สงครามการค้าเนี่ยของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่กลับมาอันนี้มันสร้างความผันผวนแน่นอนนะครับแต่ว่าคือจุดหนึ่งของในแง่ของการเป็นนักลงทุนผมว่าไม่ว่าจะการลงทุนในตลาดหุ้นไหนนะก็คือเราต้องวิเคราะห์แล้วก็ประเมินให้ออกว่าไอ้ปัจจัยที่มันกระทบนั้นเนี่ยมันกระทบชั่วคราวหรือว่ากระทบแบบถาวร
อืม ค่ะ
นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเขาบอกว่าโอ้คุณโดนัลด์ทรัมป์แบบทวิตอะไรมาอย่างนึงอ่ะโอ้ทำให้ตลาดหุ้นแบบลงตุ้มตุ้มตุ้มบอกจะสู้รบกับจีนแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะประเด็นนี้มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วมันกระทบกับธุรกิจของบริษัทที่เราเข้าไปลงทุนเนี้ย
อืม อือฮึ
มากไหมนะครับคือถ้ามันกระทบแค่ระยะสั้นเนี่ยเป็น one time อย่างเงี้ยผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยเวลาหุ้นลงมาก็เป็นจังหวะที่เราเข้าไปลงทุนนะครับแต่ว่า
อืม อือฮึ ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าโอ้มันกระทบแบบ เป็นภาพธุรกิจระยะยาวอันนี้เราก็ต้องระวังแล้วก็ต้องดูหาจุด stop loss ในการลงทุนไว้เพราะนั้นถามว่าจุดที่ต้องระวังผมก็คิดว่าเรื่องของความผันผวนนี่แหละเพราะว่าตัวของหุ้นจีนเองเนี่ยมันมีความเสี่ยงคือการลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยเนื่องจากจีนเองเนี่ยเขาเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่อง
อืม
regulatory risk เนี่ยที่สูงกว่าการลงทุนในประเทศอื่นด้วยเหมือนกันถึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทำให้หุ้นจีนเนี่ยเขาเทรด discount กับตลาดหุ้นอื่นในช่วงที่ผ่านมาด้วย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า หลักการหนึ่งที่เราไม่ลงเป็นรายตัวเราก็อาจจะกระจายการลงทุนเป็น passive เป็น index อะไรเงี้ยอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นตัวกองทุนรวมอย่างที่บอกหรือว่าตัว
ค่ะ
DR เองก็มีทางเลือกหนึ่งที่ลงในตลาดหุ้นไทยได้ด้วยหรือ ETF ก็สามารถที่จะลงทุนกระจายเป็นแบบนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแน่นอนเราต้อง
อือฮึ
คือเราเข้าไปลงทุนแล้วเราศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลนิดนึงนะครับอย่าถือแล้วปล่อยไปเลยอันนี้เดี๋ยวก็บางทีเปิดมาดูอีกทีโอ้ยโอ้โหแดงแล้วอะไรเงี้ยครับ
ปล่อยเลยอา <laughs> ตกใจ ช็อกเลยอานะคะแล้วมีกี่เปอร์เซ็นต์ในพอร์ตดีคะถ้าอย่างนั้น
ครับใช่ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสำหรับนักลงทุนมือใหม่นะผมว่า หุ้นจีนเนี่ย คือเวลาเราแบ่งพอร์ตเนี่ยครับเราต้องแบ่งในแง่ของภาพสินทรัพย์ก่อน
อืม
เอาหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ทองคำนะครับหรือว่าตัวของสินทรัพย์อื่นๆอสังหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบ่งภาพนี้ก่อนนะครับนะทีนี้ถ้ามาแบ่งในตัวของหุ้นเองเนี่ย
ค่ะ อสังหาริมทรัพย์อืม อือฮึ
เอาหุ้นสมมติซื้อมีหุ้นสัก 50% ของพอร์ต
ค่ะ
ใน 50% นั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามีหุ้นจีนสัก 10-15%
อื
นะครับผมคิดว่าเป็นอะไรที่ถ้าแต่ละคนที่รับความเสี่ยงได้มากหน่อย
ม ค่ะ
ก็อาจจะเพิ่มไปถึง 20-25 ได้เพราะว่ามองในเชิง
อะฮะ
valuation ของหุ้นจีนตอนนี้แล้วเนี่ยผมว่ามันคือก็ยังไม่ได้ถึงกับแพงนะแล้วก็ถ้าในแง่ของโมเมนตัมเองเราเห็นภาพปีที่แล้วหุ้นจีนเริ่มฟื้นละเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมันเริ่มเห็นผลจริงคือก่อนหน้านี้โอ้อัดมาตรการอะไรต่างจีนหุ้นจีนไม่ขึ้นไม่แต่ปีที่แล้วมานะเพราะว่ามาแล้วบวกเป็น10
อือฮึ ค่ะ ไม่มาเลยอืม ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับดีกว่าหลายๆประเทศเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ผมก็คิดว่าดูแล้วก็มีโมเมนตัมที่ดีขึ้นใช้คำนี้แล้วกันว่าดีขึ้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor